เธอถามให้หน่อยดิ เราเกิดมาเพื่ออะไรอ่ะ Hi.
Hi guys.
Hey.
ฮัลโหล
Took your site number 447.
Okay.
You're down on the north side of the property over there. Here's a map of the property. Sure. You're all set to go, man.
Okay. ก็คือไปลึกๆก็ตรงไปเรื่อย
อ๋อ447ใช่ไหม โซนนี้
ๆเห็นต้นแรกๆมันจะเป็นอ่าว
447อุ้ยอยู่ติดทะเลด้วย447โอ้โห EP นี้สนับสนุนโดย Toyota Prius Prime Prius Prime
เฮ้ยเชี่ยสวยว่ะตรงเนี้ย
โอ้ย unseen สัตว์อะ
เชี่ยโคตรสวยอ่ะตั้มมึงมาดูดิ
เท่ๆได้ป่ะกูเท่ๆแบบ slow ได้ป่ะ
ในตอนเนี้ยมึงเท่แล้วอ่ะ Gaijin เลย
เราไม่มีทางรู้ว่า สถานที่แห่งนี้ จะได้ผ่านประสบการณ์เรื่องราวอะไรมามากมายแค่ไหน แต่ที่แน่ๆประสบการณ์ของวันนี้ได้สอนให้ผมรู้ว่า ผม ต้องเข้าห้องน้ำเพราะว่าตอนนี้ผมปวดขี้มาก
ไปไหนวะตั้ม
ปวดขี้ดิมึงไม่ได้กินกูตดไหมล่ะตอนที่ในรถ
เขามีแต่ทำรายการแคมปิ้งเท่ๆชื่อรายการเมกัน Sunset อ่ะรีวิว
แสบตูด
ไม่ได้บอกรีวิว
ห้องน้ำ
ไม่ได้บอกให้รีวิวความรู้สึกไอ้สัส
สะอาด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 จัดเลย
รีวิวห้องน้ำ เอาสะอาดใช่ปะ
เออ มึงเคย
มีที่อาบน้ำป่ะสรุป
อันนี้ไม่มีอาจจะอันนี้มันแค่เป็นห้องน้ำเฉยๆมันน่าจะเป็นห้องบาสรูมเนี่ยห้องอาบน้ำจะอยู่ฝั่งนู้นเป็นประตู
อ๋อโอเค
มึงเคยสงสัยป่ะ
มีแรงจับเนี่ย กูว่าเราอยู่ทิศทางโอ้โหมึงถ่ายดิตอนเนี้ย ไอ้นี่นะกัน
ไม่น่ารอด
เฮ้ยมึงยังถ่ายอยู่เหรอไม่ช่วยกูวะ
<laughs> ก็มันได้ feel อ่ะ
ลองพักหัวใจ ความวุ่นวาย ต่างๆออกไปค้น ออกไปเจอ ปล่อยความคิดลอยไป ให้หัวใจ นำทางออกตามหา
ก็คือตอนนี้ผ่านไปสักระยะหนึ่งละกางเต็นท์กันเกือบเสร็จหมดละ
สิ่งในใจ
คนนึงหันหน้าเข้าคนนึงหันหน้าออกคนนึงหันไปนู้นเหมือนไม่อยากมาด้วยกัน เนี่ยมึงเห็นตรงนี้ปะ
อะไร
มันคือทิศตะวันตก
โอเค
ก็คือพระอาทิตย์มันจะตกตรงนี้ มันจะเข้ากับชื่อรายการเราเลยเว้ย
อะไรวะชื่อรายการ
เมกัน
Sunset เหรอ
เดี๋ยวเรากางเต็นท์กันเสร็จแล้ว ก็แยกย้ายทำธุระส่วนตัวแล้วก็เดี๋ยวหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปล่าพระอาทิตย์ที่ซานตาบาบาร่ากัน พี่ป่าปกติมาแคมปิ้งบ่อยไหม
ก็บ่อย
เธอดึงพื้น
จริงเหรอ
บ่อยอยู่นะหึ
ดึงพื้นข้างล่างให้มันตึงหน่อย
ปกติเวลามาแคมป์นี่มาแคมป์มาใคร
มากับแฟนดิวะ
ต้องไปแฟนคนนี้ปะ
แกให้ไปคนไหนอะ ฮะไอสัตว์
เหนื่อยไหม
ดูเต็นท์กูนี่
กูเห็นแล้วกูไปถ่ายแล้ว
อ๋อมาถ่ายแล้วเหรอเต็นท์มึงไปถ่ายยังอะ
ถ่ายแล้ว
ไม่ต้องถ่ายหรอก ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรแต่ก็คือแบบก็นอนได้
ไม่มีอะไรแต่มึงจะมีอะไรไหมล่ะไอ้สัส
เอามึงมีอะไรวะ
โอ้คือยังไงอะพอหันเต็นท์มาด้านนี้มันจะเป็นแบบเปิดมาแล้วเห็นวิวป่ะ
อุ้ย วันที่เดี๋ยว
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวลองเอากล้องเข้าไปดูดิ
ตื่นมาปั๊บ
เปิด สีไปเจอวิวเลย
โอ้โห ใหญ่ โอ้วิวกู
ใจเย็นเย็นก่อนไหม ค่อยค่อยคุย อย่าวู่วาม เบียร์เย็นเย็นก่อนไหม ค่อยค่อยทานอย่าใจร้อน ฟังเพลงก่อนดีไหม ให้หัวใจ ได้ชื่นช่ำ
โอ้โคตรดีเลยเนี่ย
ยังจำกันได้ไหม
โอ้ใช่
มันก็เลยแบบ
ฉันยังไง สุพรรณลา
สวยไปว่ะ สวยไปว่ะ
สวยไปเหรอ
สวยเกินไปว่ะไอ้เหี้ย นี่กูมาทำอะไรอยู่ในเมืองวะกูควรจะมาอยู่ตรงนี้ป่ะวะ
เชี่ยนี่มัน ขอไฮไลท์หน่อยท็อป
ไอ้เหี้ยสวยไปว่ะเพื่อน สวยไปว่ะ มึงดูดิ
เชี่ย
ไปไปไป มาต่อไปต่อไปต่อ โอ้โห
โห เชี่ย เชี่ยอะไรวันนี้ ไม่กอดไม่มีคนเลย
ตรงไหนดีวะ
เดินไม่รอกูเลย สัตว์แล้วกูก็ใส่รองเท้าแตะลงมาด้วย โอ้โห สวยมาก พูดไม่ออกเลยว่ะ คือแม่งเราไม่ค่อยได้มีเวลามาแบบมานั่งทำที่อะไรแบบเนี้ย ที่แบบ ใช้เวลากับมันแบบเยอะๆอะนะ
ไม่รู้ติดอะไร
ไม่เหมือนชีวิตเรามันเหมือนพอมันอยู่ในช่วงชีวิตนี้มันเหมือนแบบ เรารีบทำไปหมดทุกอย่างเลย รีบทำงาน รีบกลับบ้าน รีบนอนรีบกิน รีบใช้ชีวิตอะ แต่พอแบบอย่างเงี้ยเหมือนเวลาแม่งแบบ มันหยุดให้เราได้แบบ แอบซอฟทุกอย่างที่อยู่ตรงเนี้ย แล้วมึงอธิบายเขาว่าเมกัน Sunset ในตัวในแบบของมึงได้ปะ ถ้ารายการนี้คืออะไร
ได้ ไอ้เหี้ยเอาจริงนะ แค่ชื่อมันอะ มันก็ค่อนข้างชัดแล้ว
อ่า
ก็คือ Sunset ที่อเมริกาใช่ไหม
อ่า
แต่กูว่าความหมายจริงๆของรายการมันน่าจะซ่อนอยู่ข้างในว่ะ มันต้องมีอะไรลึกกว่านั้นเว้ยที่ไม่ใช่แบบ แค่ชื่อแล้วก็แบบ
จบ
มันต้องมีอะไรลึกกว่านั้น
ส่วนกูตัวกูอ่ะแบบกูให้คำนิยามหรือเขาเรียกว่าคำนิยามปะวะ ให้คอนเซปต์รายการดีกว่าว่าแบบเหมือนกูอยากออกล่าแสงพระอาทิตย์ตกที่อยู่ในอเมริกา
มันเคยเกิดขึ้นกับกูหลายครั้งแล้วนะเว้ยที่แบบทุกครั้งที่ไปเที่ยวแล้วแบบไปดู
อ่า
sunset ในแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือ อดีตที่ผ่านมาคือแบบมันประทับใจมากนะเว้ยแบบประทับใจมากถึงขนาดที่ว่าแบบ
อ่า
เฮ้ยทำไมเราไม่บันทึกไว้วะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมาคุยกับพวกมึงอ่ะ ก็เลยแบบไอ้เหี้ยงั้นก็ทำเลยดิ
อืม
งั้นก็เริ่มเลย มึงเคยสงสัยไหมว่า ทำไมมันถึง ต้องเป็นแบบ วงจรเหมือนเป็น circle
ไม่ถึงพระอาทิตย์เหรอ
เออ
ทุกอย่างบนโลกเลยดีกว่า กูมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นและดับไป ทุกอย่างที่ทุก
หมดแล้ว
ครั้งของการดับจะมีการเกิดเว้ย กูรู้สึกว่า มันเป็น circle ไปทุกอย่างเลยอะ พระอาทิตย์ตกพระจันทร์ขึ้น
อืม
พอพระจันทร์ขึ้น พระจันทร์ลงพระอาทิตย์ขึ้น
เนี่ยมันก็เป็น
เข้าใจปะ เออน้ำขึ้นน้ำลงหมุนกันไป
ก็คือโลกหมุนอ่ะเออ
ความสุข ความทุกข์ ความทุกข์ดับไป ความสุขขึ้นมา สักพักความสุขหาย ความทุกข์มาอีก วนๆอยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยจนกว่ามึงจะตายไอ้สัส
พอมึงพูดถึงเรื่องเนี้ยแล้วกูคิดถึง คอมเมนต์หนึ่งในช่องเราได้เลย
อืม
ตอนที่เราทำคลิปอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เออ
แล้วเขาก็มาคอมเมนต์ด้วยเขาบอกว่า เขาอะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเขาก็เหมือนแบบเคยคิดจะฆ่าตัวตายแบบหลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วเว้ย แล้วเขาบอกว่าพอได้มาดูช่องเราเว้ย แล้วเหมือนเขาแบบ อยากจะอยู่ดูช่องเราไป นั่นแหละเหมือนเขาบอกว่าเขาอยากจะอยู่ดูช่องเราไปทุกอาทิตย์เว้ย คือแม่งแบบ กูเลยรู้สึกว่าเราแม่งทำอะไรเพื่อใครได้สักอย่างแม่งก็คือแบบ คือทำให้เขาแม่งมีชีวิตอยู่ได้คือแค่คนเดียวแม่งก็คือแบบดีขี้เหี้ยแล้วอะ
ตะวันลาลับอาทิตย์หายไป แต่ลมหายใจยังอยู่ ให้เธอรู้ยังมีดวงจันทร์ ทอแสงเคียงข้างกาย มีชีวิตยังมีเวลา มีค่าให้ชื่นชม ให้มองเห็นชีวิตตัวตน ลมหายใจที่มี ปล่อยใจคิด ปล่อยใจฝัน
กูหิวแล้ว
คนอื่นเขายังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ฮะ
คนอื่นเขายังไม่ได้กินเลย
เป็นตัวเธอเอง ให้เธอพบความรัก ให้เธอไม่หยุดพัก ให้เธอก้าวเดินตามเส้นทางของเธอ
เดือดปุดๆเลยว่ะ
แล้วลอง
ไม่ใช่หอย
เนี่ย
เฮ้ยจบๆเลยป่ะ
ไปดูตอนเด็กๆอ่ะ
เห็นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้ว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 
ชอบ
เฮ้ย
เป็นไง
รสชาติถือว่าใช้ได้ปะ
ได้เหมือนไทย
กินให้ฟัง
อืม
อร่อยเหรอ
ร้อน
กล้องไม่สั่นให้ด้วย
คุณก็เป็นคนตลกเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีหอย
เฮ้ย
หมายถึงอะไรไม่มีหอย
มีแต่เปลือก
จริง
จริงเหรอ
ไม่มีหอย
ไม่มีดวงว่ะ
ตัวใหม่ตัวใหม่
มีชีวิตยังมีเวลา มีค่า ให้ชื่นชม ให้มองเห็นชีวิตตัวตน
เดี๋ยวจะพา ไปรู้จักบุคคลคนหนึ่งนะครับที่เขาเล่นตะเกียงวินเทจ แล้วเขาก็ขายด้วย สามารถที่จะติดต่อซื้อตะเกียงวินเทจกับเขาผู้นี้ได้ครับ
นี่คือโคแมน290
รุ่นเหรอ290
ใช่รุ่น290ตัวนี้ปี88
เจ็ดโดปีเกิด
เดือน1ปี88
ทำไมถึงชอบ
มันมีอะไรให้แค่แก่เกาดี
ตอนนี้กำลังจะทำอะไรเนี่ย
ก็
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันก่อนใส่ไส้แล้วก็เผาไส้ก่อนเราต้องเผาก่อนเวลาจุดอ่ะมันจะได้แบบสว่าง
ก็เอานี้มาครอบอีกรอบนึง
อย่างนี้เราปรับความสว่างได้ปะ
ได้เราใส่น้ำมันได้ไหมเราก็ปั๊มลมเข้าไป
เฮ้ยจะเปิดไฟแล้วเว้ย มาแล้ว
อย่าง
เฮ้ย
มันก็จะมีความฟินแบบนี้แหละ
มาแล้ว
เฮ้ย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 ยังไงอะยังไงออมยังไงอะ ไหวไหมไหวไหมไปต่อไหม
เนี่ย
ได้อยู่แบบนึงแบบนึง
ว้าวสวยเลยอะ สายตาออมแม่งคือแบบตั้งใจมากอะตอนเนี้ย ที่มีต่อไปอะ
ติดแล้วติดแล้วได้แล้ว เมื่อกี้ท่อเจนมันไม่ร้อนไง
สวยเลยว่ะ
นี่ถ้ามีแก้วกาแฟสักแก้วนะ
เอ้ย เหมือนจะพูดให้เพื่อนได้ยินนะ ก็สตาร์บัคไงเมื่อกี้ไง
สตาร์บัคเขาจะสปอนเซอร์เราถ้าเราได้เนสกาแฟสักแก้วหนึ่งมันก็คงจะดีเนาะ
เฮ้ย พูดกับใคร
เพราะเนสกาแฟเนี่ยกินแล้วสดชื่น มึงอ่ะมีรูปเท่ๆอัพเยอะเพราะกูถ่ายให้มึงเยอะไอ้สัตว์กูแม่งไม่เคยได้รูปเลยสัตว์
เอายังอ่ะ
เอาดิ นี่ครับรูปแรกนะครับเป็นไง
โอ้โหเฮียกูถ่ายสวยจัดเลย ทั้งเกลี่ยดินนี่เฮีย
แล้วทำไมเขาถึงเกลียดดินอ่ะ ทำไมเขาถึงเกลียดดินอ่ะ
เขาอาศัยอยู่ในรูไง ไม่เห็นเหรอรูเต็มหมดเลยรูเต็มเนี่ย เป็นทางเลย
อ๋อแต่นี้ไม่ใช่รูนี่นะกระรอกนะ
นี่รูอะไร
นี่รูงูนะตรงเต็นท์
ไม่เตือนกูเลย ไม่เตือนกูเลยเหรอที่เขี่ยดินอยู่นี่มันกระรอกปะวะ อยู่ในรูอ่ะ
อ้าวแล้วมันเหมือนกระรอกอ่ะ ดูดิเนี่ยหนูแฮมสเตอร์เหรอ ไม่แต่ว่าถ้าเป็นกระรอกเนี่ยมันจะเป็นสัตว์นิสัยไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยอ่านหนังสือมันกะลอกอย่างเดียวเลย ไงดีวะ
เฮ้ยแล้วเราจะไปล่าพระอาทิตย์กันที่ไหนต่อวะ
ไม่
ธรรมชาติสุดแล้ว ไอ้วันนี้ได้แล้ว วันนี้ได้แล้ว
มันก็แค่เดินมาเฮ้ยเราจะไปล่าพระอาทิตย์กันที่ไหนแค่นี้เองไม่ต้องมีมึงก็ได้
แล้วเราจะไปล่าพระอาทิตย์อัสดงกันที่ไหนต่อเป็นที่ต่อไป
พระอาทิตย์อัสดง
ส่วนเราจะไปล่าพระอาทิตย์อัสดงกันที่ไหนต่อเป็นที่ต่อไปโปรดติดตาม เมกัน Sunset
เธอถามให้หน่อยดิ เราเกิดมาเพื่ออะไรอ่ะ
ตะวันลาลับอาทิตย์หายไป แต่ลมหายใจยังอยู่ ให้เธอรู้ยังมีดวงจันทร์ ทอแสงเคียงข้างกาย มีชีวิตยังมีเวลา มีค่าให้ชื่นชม ให้มองเห็นชีวิตตัวตน